เพื่อนๆเรามาทำมะม่วงแช่อิ่มกันนะคะ อันนี้เราจะแช่น้ำเกลือเอาไว้ก่อน1คืน ปอกเสร็จแล้วก็ไปล้างน้ำแล้วก็มาแช่น้ำเกลือ พรุ่งนี้ เราจะมาล้างออกแล้วก็ไปแช่น้ำปูนใสกันนะคะ จะชมขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆอันนี้เราแช่น้ำปูนเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างน้ำปูนออก พอล้างน้ำปูนออกเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมาทำการเชื่อมต่อนะคะ เราจะไปล้างน้ำปูนออกนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะแข็งๆแล้วเนาะ มันจะกรอบๆ เสร็จแล้วเราจะไป ล้างออกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไป ในการเชื่อมนะคะ เราล้างน้ำปูนออกหมดแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็จะมา ทำการเชื่อมแล้ว จะเทน้ำเชื่อมใส่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดเอาไว้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง นี้จะทานได้เลยไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ มาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆมะม่วงแช่อิ่มของเราก็ได้แล้วนะคะ นี่ ดูสิมาชิมดูว่ามันจะกรอบไหม เดี๋ยวเราจะชิมดูนะคะว่า ความกรอบของมันจะมีไหมเนี่ย กรอบมากเพื่อนๆแต่ว่า ไม่ต้องหวานมากค่ะกำลังพอดี อร่อยมากเลย แซ่บ อร่อยอร่อย